ดูสดพรหมลิขิต EP 0.11 ช่องถ่ายทอดสดละครพรหมลิขิตล่าสุด เรื่องย่อพรหมลิขิต ดูสดพรหมลิขิต EP 0.11 ช่องถ่ายทอดสดละครพรหมลิขิตล่าสุด เรื่องย่อพรหมลิขิต ความเดิมจากตอนที่แล้วหลังจากที่ แม่พุดตาน เบลล่ารานีแคมเปญได้พบเจอกับคุณหญิงการะเกด เบลล่ารานีแคมเปญและได้พูดคุยแลกเปลี่ยนการย้อนกลับมายังอดีตในสมัย กรุงศรีอยุธยาเรียบร้อย ถึงได้ทราบแล้วว่าทั้งคู่ย้อนเวลากลับมาแตกต่างกัน ซึ่งของพุดตานจะถูกดูดมาทั้งตัวหลังจากจับสมุดข่อย หรือคัมภีร์กฤษณกาลีส่วนของคุณหญิง มาได้หลังจากที่เธอเสียชีวิตช่วงเวลาเดียวกับร่าง การะเกดสิ้นลง เรื่องย่อพรหมลิขิต EP 0.8 ยังเข้มข้นและเสิร์ฟความฟินกับเรื่องราวความรักของพุดตานกับพ่อฤทธิ์ โป๊ปธนวัฒน์วัฒนพูด แต่ที่น่าตื่นเต้นใน EP นี้ก็คือหลังจากขุนหลวงท้ายสระเกรทวรินทร์ปัญหการ รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการกบฏที่หวังล้มล้างราชบัลลังก์ท่านพร้อมสหายมหาดเล็กทั้งห้าจึงวางแผนออกอุบายล่อเพื่อที่จะจับตัวพวกที่เป็นกบฏทั้งหมดมาลงโทษ แต่แผนที่วางไว้กลับล่มไม่เป็นท่า โดยก่อนหน้านี้เกิดเหตุการณ์ถูกลอบปลงพระชน ขุนหลวงท้ายสระ ก็โกรธมากเหตุเพราะแผนที่วางไว้กลับล่มไม่เป็นท่า แถมยังไม่สามารถหาหลักฐานได้ว่าใครเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังได้ ซึ่งขุนหลวงมีรับสั่งให้ หลวงชิดภูบาลหรือจอร์จฟอลคอน โอมคณินสแตนลีย์หนึ่งในสหายมหาดเล็กออกไปตามหาหลักฐานเพื่อมัดตัวผู้ที่ก่อกบฏในครั้งนี้ หากไม่ได้ก็ต้องกลับมาให้เห็นหน้าอีก ขณะที่หลวงชิดภูบาลหรือจอร์จฟอลคอนออกไปตามสืบเกิดถูกจับได้เขาพยายามหนีออกมา แต่เกิดการต่อสู้กันทำให้เขาได้รับบาดเจ็บ จอร์จพยายามหนีกลับมาหาขุนหลวงเพื่อบอกสิ่งที่เกิดขึ้น แต่ก็เกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นเสียก่อน ด้านพ่อฤทธิ์ที่อาการแปลกๆ จากเหตุการณ์วุ่นวายที่เกิดขึ้น แต่เขาก็ได้พุดตานก็เข้ามาอยู่ใกล้ๆ และดูเหมือนว่าจะทำให้หัวใจเขากลับมาสดใสอีกครั้ง และดูเหมือนว่า นี้จะเป็นอีกหนึ่งช็อตความฟินระหว่างพ่อฤทธิ์กับพุดตานแต่จะเกิดอะไรขึ้นบ้างนั้น เห็นทีอเจ้าทั้งหลายต้องไปติดตามชมกันเองเสียแล้วในวันจันทร์ที่วันที่ 6 พฤศจิกายน 2566 นี้เวลา 20:30 น.ทางช่อง 3 HD ส่วนตารางพรหมลิขิตออกอากาศที่ได้จัดใหม่นั้นสามารถกางปฏิทินดูสดพรหมลิขิต EP 0.11 ได้ตามเลยหนาอเจ้า ซึ่งในเดือนพฤศจิกายน 2566 นั้นพรหมลิขิตจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ 6 วันอังคารที่ 7 และวันพุธที่วันที่ 8 พฤศจิกายน 2566 และในสัปดาห์ถัดไปจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ 13 วันอังคารที่ 14 และวันพุธที่วันที่ 15 พฤศจิกายน 2566 สัปดาห์ถัดไปจะออกอากาศในวันจันทร์ที่ 20 วันอังคารที่ 21 และวันพุธที่วันที่ 22 พฤศจิกายน 2566 และปิดท้ายด้วยเดือนพฤศจิกายน 2566 จะออกอากาศในวันจันทร์ที่ 27 วันอังคารที่ 28 และวันพุธที่ 29 พฤศจิกายน 2566 มากกว่ามากกว่ามากกว่าดูสดพรหมลิขิต EP 0.11 น้อยกว่าน้อยกว่าน้อยกว่า พรหมลิขิต EP 0.11 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.11 รับชมถ่ายทอดสด พรหมลิขิต EP 0.11 รับชมถ่ายทอดสด